JBO ที่เดียวจบครบเรื่องออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเกม กีฬา IBM eSport อยากให้ทุกคนได้ลองสัมผัส อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเรา JBO ที่นี่ที่เดียว สวัสดีครับทุกท่านเรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆฟุตบอลเด็ดๆนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ฟุตบอลโอลิมปิก 2020 อีกเช่นเคยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติบราซิลนะครับพบกับทีมชาติไอวอรี่โคสต์ณสนามนิสสันสเตเดียมเวลาการแข่งขัน 15:30 น.โดยประมาณ เช่นเคยครับเรามาดูสถิติทั้ง 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันดีกว่านะครับในรายการนี้เริ่มจากทีมแรกครับบราซิลแข่งไปทั้งหมด 5 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไปถึง 4 แล้วก็เสมอไป 1 นะครับโดยนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยเอาชนะทีมชาติเยอรมันไปได้ 4-2 สำหรับทางด้านทีมชาติไอวอรี่โคสต์นะครับไม่น่าเชื่อแข่งไปในรายการนี้เนี่ยแค่ครั้งเดียวเท่านั้นซึ่งคือนัดล่าสุดเมื่อวันที่ 22 ที่ผ่านมานะครับสามารถเอาชนะซาอุดิอาระเบียไปได้2-1 มาต่อกันที่สถิติการพบกันของทั้ง2ทีมนะครับอีกเช่นกันนะครับในรายการนี้เนี่ยยังไม่เคยพบกันเลยแม้แต่ครั้งเดียว เรามาต่อกันที่สภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับเริ่มจากทีมแรกบราซิลแซมบ้าเนี่ยเรียกแข้งระดับท็อปมาติดทีมในครั้งนี้เนี่ยทำได้ไม่เลวนะครับสามารถเอาชนะเยอรมันชุดU23 ไปได้แบบขาดลอยนำทีมมาโดยจอมเก๋าอย่างเดนี่อาเวสถัดมาจะมีแดนกลางอย่างดักลาสลุยเลเนียและบรูโน่กามาเลสนะครับดูแล้วเนี่ยน่าจะได้ลงสนามพร้อมกันหมดส่วนแนวรุกเนี่ยน่าจะมีทีเด็ดที่ริชาริซอนรวมกับกาเบรียลมาติเนลลี่ มาทางฝั่งทางด้านทีมชาติไอวอรี่โคสต์กันบ้างนะครับน้องใหม่ในรายการนี้ทำได้ดีเกินคาดนะครับสามารถเอาชนะมาได้ในเกมแรกซะด้วยโดยโควต้าอายุเกินเนี่ยมาเต็มแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสตาร์ดังจาก 5 ลีกซะด้วยได้แก่เอริกบายี่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแฟรงค์เคซี่ครับกองกลางจากเอซีมิลานแม็กซ์เกเดลนะครับผู้มากประสบการณ์และค้าแข้งอยู่หลายสโมสรมาแล้วปัจจุบันมาจากชิวาสเปอร์นะครับผม มาถึงไฮไลท์สำคัญนะครับทัศนะของคู่นี้ด้านบราซิลเองเนี่ยผลงานที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เห็นแล้วว่าพวกเขาเองก็ไล่ต้อนคู่แข่งได้สบายๆนะครับแถมผลิตสกอร์ได้ไม่น้อยส่วนทางไอวอรี่โคสต์เองเนี่ยยุคนี้เนี่ยถือว่าเล่นได้เหนียวแน่นมากซะด้วยนะครับแต่ซวยไปหน่อยที่เกมนี้เนี่ยต้องมาเจอของแข็งอย่างบราซิลนะครับจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยแม้ว่าจะไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับแต่เทียบศักยภาพแล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ยบราซิลจะดูเหนือกว่านะครับด้วยราคาบอลที่เปิดมาให้บราซิลต่อที่ลูกครึ่งควบ2บอกเลยอาจจะแพงไปหน่อยนะครับแต่เชื่อว่าทัพแซมบ้าเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้สบายๆนะครับผม ให้ไปเลยนะครับบราซิลน่าจะชนะขาดครับ 3-0 ไปเลยนะครับฟันธงวันนี้ครับอยู่ต่อที่บราซิลที่ลูกครึ่งควบ2ครับผมฟันธงขอให้ทุกท่านโชคดีครับ และสุดท้ายนี้นะครับขอฝากกันไปด้วยกับเกมสนุกเกมมันๆนะครับที่ใต้คลิปของเรานะครับอย่าลืมเข้าไปร่วมเล่นร่วมสนุกกันนะครับมีของรางวัลแจกอีกมากมายเลยนะครับลองไปเล่นลองไปสนุกกันครับเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ